สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวดีต่อใจมาฝากแฟนๆทุกคนกันอีกแล้วครับ คลิปนี้มากันที่ดาวตบคนเก่งของทีมชาติโปแลนด์ที่เธอถือว่าเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของแฟนๆชาวไทยของเราเลยครับ ที่แฟนคลับชาวไทยของเราชื่นชอบเธอเป็นอย่างมากอีกคนหนึ่งสำหรับเธอคนนี้ก็คือมาตี้แห่งโปแลนด์นั่นเองครับ และเธอก็น่ารักจริงๆเลยครับ ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูโมเมนต์ความน่ารักของแฟนๆชาวไทย ที่ได้ซื้ออาหารไทยก็คือผัดไทยนั่นเองครับ เป็นห่อๆเลย แล้วก็มีตะเกียบมีเครื่องปรุงทุกอย่างเรียบร้อยอยู่ในถุง แล้วก็ยื่นเอาให้มาตี้นั่นเองครับ เธอก็บอกว่า thank you นะครับ เธอก็ขอบคุณแล้วก็ยิ้มกรุ้มกริ่มเลย เมื่อแฟนๆชาวไทยซื้อผัดไทยไปให้เธอได้ลิ้มลองนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีงามนะครับ ที่แฟนๆชาวไทยช่วยกันต้อนรับดาวตบทีมต่างๆ อย่างดีงามจริง ๆ ตั้งแต่มาถึงประเทศไทยวันแรกเราก็ได้เห็นโมเมนต์บรรยากาศของการต้อนรับแบบนี้อยู่เสมออยู่ทุกวันเลย ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ ทีมก็ยังอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก่อนที่จะกลับเข้ามาแข่งขันในกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่ง แอดมินเชื่อได้เลยครับว่าเมื่อกลับมาถึงกรุงเทพมหานครแล้ว แฟนๆชาวไทยของเราจำนวนมากก็คงจะไม่ยอมแพ้แฟนๆต่างจังหวัดแน่นอนครับ ก็คงจะซื้อข้าวของสิ่งของต่างๆ ให้กับดาวตบทีมต่างๆ จนหลายๆ คนก็แซวเลยครับว่า ดาวตบทีมต่างๆ บางคนเนี่ยอาจจะต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มเลยก็ว่าได้ก็น่ารักครับ